อ่ะโอเคครับ ก็มาอยู่ที่บูธ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผมนี่อยู่ที่งาน Motor Expo นะครับผมปี สองพันยี่สิบ ที่เมืองทองธานีนะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาให้พี่คนหนึ่งแล้วกันเนาะมาเป็นพรีเซนเตอร์นะ เป็นพิธีกรเรานะครับผม นี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ไม่ด้วย
ชื่ออะไรพี่
ชื่อโอมครับผม
โอครับนี่นี่ก็
ครับผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายครับของ Millennium Auto ครับผมอ่า
พามาชมแต่ละคันดีกว่าพี่ว่ามีอะไรบ้าง
ได้เอาไฮไลท์เราเลยไหม
เอาเลย
คือตอนนี้เนี่ยไฮไลท์เนี่ยอยู่หน้าจอของทางคุณผู้ชมนะครับผมก็จะมีเอ่อ S พันธรรมดาทั้งสองคันนี้ดีกว่าไอ้ด้านขวา
อ๋อ เอาแล้วทำไมสีมันต่างกันอ่ะพี่
ด้านขวาเนี่ยเราเป็นสี tricolor นะครับผมนี่เรา wrap สติ๊กเกอร์จากโรงงานมาให้นะครับผมส่วนด้านซ้ายเนี่ยเป็นเราทำลายเป็น M พัน R R ครับแล้วก็ใส่ชุดแต่ง M Performance ไปด้วยนะครับลองมาดูด้านนี้ครับอ่านะครับมีอุดกระจกปิดท้ายมือเบรกมือคลัตช์มีท่อ
อ๋อใส่ชุดแต่งเอ็มด้วย
Akrapovic มี tank pad อ่าอันนี้ท่อ Akrapovic
อ๋อ อ๋อนี่ท่อ อ๋อมันอ๋อมันคนละแบบกันเลยนี่นะ
อ่านี่ท่อ Akrapovic ครับ
ฮะไฟคาร์บอนด้วย
ตรงอุดท้ายแล้วก็จะมีโลโก้ บี เอ็ม ให้ด้วยนะครับผมเอาป้ายเอาตัวจุดยึดป้ายทะเบียนออกนะครับผมอ่านี่ก็เราก็แต่งซิ่งเลยครับ
อ๋อซิ่งเลยฮะ
อ่าสำหรับใครที่อยากได้แบบนี้ติดต่อมาได้ครับที่ Millennium Auto ครับแล้วก็
ครับ
ตรงกลางหน้าจอของเรานะครับผมไอ้นี้เปิดตัวใหม่เลยครับชื่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ สิบแปด นะครับเป็นเครื่องที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad เคยทำมาเลยครับนี่คือหนึ่งพันแปดร้อยซีซี
อ๋อใหญ่สุดแล้ว
ใช่ครับ
โห
หนึ่งพันแปดร้อยซีซี สองสูบ torque มหาศาล
โหมหาศาลเลยอะ
torque มหาศาลครับนะฮะเบรกที่เห็นเป็นโครเมียมอย่างนี้นี่
โห
Brembo นะฮะมี Riding Mode
อ๋อเป็นโบเดี๋ยว
Brembo ครับผม
โห
อ่า
อันนี้ใช่ที่เคยเปิดตัวใช่ไหม
ใช่ใช่ครับที่เปิดตัวเมื่อไม่นานมานี้เองครับยอดจองถล่มทลายมากตอนนี้ก็
ครับผมครับ โห
หมดปีนี้หมดเรียบร้อยแล้วครับต้องยัน
ฮะเขาจองกันหมดแล้ว
ยันไปปีหน้าตอนนี้ก็มีนาเมษาแล้วกว่าจะได้รับรถนะครับ
อ๋อ
ยอดจองเยอะมากครับตอนนี้
ฮะ
นะครับ
อ๋อเป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์
อ่าบ็อกเซอร์สองสูบครับผม
ครับเหรอโหใหญ่เบ้อเริ่มเลยเนี่ย
เริ่มตอนสตาร์ทมันจะแบบสั่นๆแบบเฮ้ยได้อารมณ์มาก
เฮ้ยสตาร์ทยังพี่โอม
บอกเลย เคยแล้วครับ
ลั่นเลยอะ
เคยแล้วลั่นเลยครับนี่เพลาเปลือยด้วยครับพอขี่ปุ๊บมันจะหมุนเลยฮะอ่าจุดเพลาเปลือย
อ๋อ แต่เห็นอย่างนี้ก็ไม่กล้าขี่นะเนี่ย สีขนาดเนี้ย
เฮ้ยสวยนะครับ
สวยจัดเลยอะ
สีดำ metallic นะฮะ
ครับ
ไอลายตรงเนี้ยวาดด้วยมือ
อ่าฮะ
นะครับทุกคัน
อ๋อไอขอบขาวใช่ไหม
อ่าขอบขาวครับคือต้นแบบมันมาจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ ไฟว์ อาร์ ห้า นะครับผมเราก็ชุบชีวิตกลับมานะครับก็กลายมาเป็น
อ๋อ ดูด้าน
อาร์ สิบแปด อ่า
โหแบบว่า
ดูเครื่องยนต์ดิ
เหมือนรถ handmade อะ
ต้องไปดูดูข้างหน้าดูดูเครื่องยนต์มันแบบใหญ่มากอ่า
ใหญ่จริงพี่
ใหญ่ครับใหญ่
อารมณ์แบบเหมือนรถ handmade นะพี่พวกเนี้ย
ใช่มันแบบว่าแบบคลาสสิกอะอารมณ์คลาสสิกอ่า
ครับ อ๋อ สุดยอดครับไปพี่มีตรงไหนต่อพี่
อ่าฮะตามมาเลยครับ ที่เห็นอยู่ สอง ฝั่งนะครับ ก็จะมีเอ่อ อาร์ สองห้าสิบ จี เอส เอ นะครับ โปรโมชั่นวันนี้ก็ปี๊บสามใบ ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่งบำรุงรักษาฟรีอีกสามปี
โอ้โห
นะครับผมเรามี gift voucher ให้อีกครับ สุดยอดมากนะครับ เราลดแลกแจกแถมเต็มที่นะครับผมข้างหน้าก็อันนี้ตัว A อ่าตัว
อ๋อนี่ตัว A
A ตัว A สามสิบ ลิตร มันก็จะมีเอ่อ crash bar ไฟตัดหมอก แล้วก็ crash bar ตัวล่างให้ด้วย
ครับ
นะครับผมส่วนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นตัว จี เอส จี เอส เนี่ยไม่แตกต่างกันมากครับ แต่มันจะให้ถัง ยี่สิบลิตรลงมานะครับผมอ่านี่ถังยี่สิบลิตร
อ๋อ อ๋อมันอ๋อมันจะไม่ต่างกันมาก
ไม่ต่างกันมากครับ เครื่องยนต์เดียวกัน อิเล็กทรอนิกส์เดียวกัน
ครับ
นะครับผม แต่ว่าตัวเนี้ยจะไม่ได้ติดอุปกรณ์พวก crash bar ไฟตัดหมอกบนล่างมาให้
ฮะ อ๋อไม่มีลูกเล่นให้ไม่มีของเล่นให้
ใช่อ่าฮะ แต่สามารถติดตั้งเพิ่มเหมือนตัว จี เอส เอ ได้เหมือนกัน
ครับผมครับ
นะครับผม ราคาก็ถูกกว่านะครับผมแล้วก็ให้ปิ๊บสามใบด้วยเช่นกัน
อ๋อ เฮ้ยแต่พอมาเป็นอย่างนี้ดูแบบเหมือนรถ motard มากขึ้นเลยนะ
คล้ายๆคล้ายๆอ่าคล้ายๆรถ
ครับ
motard
อือฮะ
นะครับผมแล้วก็ตัวที่ขายดีของเรานะครับผมก็จะเป็น
ครับผมครับ ตัวนี้
ซี สี่ร้อย จี ที Big Scooter ของ BMW
ครับ
นะครับผม
อ๋อสี่ร้อย
ตัวนี้เนี่ยอ่าตัว สี่ร้อย นี้นั่งสบายมากนะครับ เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ให้ดูอ่ามาดูไฟหน้าครับ ไฟหน้านี้ได้รับแรงบันดาลใจจาก BMW เอ็ม แปด เลยนะครับอ่าเหมือนตองพี่ใหญ่รถยนต์อย่าง เอ็ม แปด นะครับ
โอ้โหล้ำมากพี่แบบ
ไฟหน้านะครับผม
ครับผมครับ
หน้าจอเนี่ยก็ ที เอฟ ที สีนะครับ สีสามารถแสดงผลหน้าจอเนี่ยเชื่อมต่อโทรศัพท์รับสายรอสายนะครับผม
อ่าฮะ
Navigator
เนี่ยนะเออ
นะครับผม
เชื่อมกับไอ้นี่เลยพี่แบบ
สมาร์ทโฟนได้หมดเลยครับ
พวกบลูทูธหมวกก็ได้
ทำได้หมดเลยครับจะเปลี่ยนเพลงจะอะไรทำได้หมดเลยครับ
โอ้โห
มี Navigator ให้ด้วยในตัว
สุดยอดเลยอะ ครับผม
นะครับระบบ Keyless ทั้งคัน เปิดฝาทั้งมันแบบ Keyless ช่องเก็บของแบบ Keyless
โอเค ผ่านน้ำมันทุกอย่างคิดเร็วเลย
Keyless หมดเลยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวมาดูช่องเก็บของอ่าช่องเก็บของตัวนี้ มีตัวโช้คอัพให้ด้วยนะครับไม่ต้องเปลืองแรงยกนะฮะ
ครับ อ่าฮะ
สามารถเก็บหมวกกันน็อกได้อีกสองใบ
อ๋อ
นี
เฮ้ยอ๋อยืดยืดลงไปดิอีก
่ อ่ายืดลงไปได้อีกครับ เก็บหมวกเต็มใบได้ใบหนึ่งครึ่งใบได้ใบหนึ่งเราจะใส่สัมภาระก็ได้อ่า
ครับ อ๋อ อันนี้ก็ระบบนี้ก็ไม่ต้องคอยจับเนาะ
ไม่ต้องจับครับ นี่ ซี สี่ร้อย นะครับ
ครับผมครับนี่ครับโอ้สวยอยู่นะแล้วสีดำแบบ
ใช่ไหมดำดุเลยมีอยู่สามสีครับ
ดุเลยอ่ะใช่
มีขาวมีเทาแล้วก็มีดำ
อ๋อมีขาวเทาดำ
ขายดีทุกสี
ครับผมครับนี่แล้วไอ้คันเล็กๆข้างหน้านี่คืออะไรพี่
คันนี้ครับสีเหลืองนะครับ
ครับผม
สีเหลืองเนี่ยมันชื่อเจ้า เอฟ เจ็ดห้าศูนย์ จี เอส นะครับ
อ๋อ
เป็นทรง Adventure เหมือนกันของเรานะครับ
ครับ
ที่เห็นเขียนว่า เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยหลายๆคนเข้าใจผิดว่ามันคือ เจ็ดร้อย ซีซี ที่จริงเครื่องยนต์มันนะเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ
อ่าฮะ
แปดห้าศูนย์
เข้าเหรอ
เครื่องยนต์มันคือ แปดร้อยห้าสิบสาม
อ๋อครับ
ซีซี
ฮะแปดร้อยห้าสิบสาม
นะครับ ใช่ แปดร้อยห้าสิบสาม ซีซี ครับ
ครับ
อ่าแต่ว่าอยากให้ตั้งซีรีส์มันต่างกัน เพราะว่า เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยเหมาะสำหรับทางไป on road มากกว่า แต่ว่าแปดห้าศูนย์
อ๋อ
อย่างเงี้ยเหมาะกับไป off road มากกว่าสังเกตดูล้อหน้ายี่สิบเอ็ดซี่ลวดอ่า
อ่าฮะ ครับครับ อ๋อก็เหมือนเขาเรียกว่า เรียกว่าเหมือน up class ขึ้นมา
อ่า นิดนึง คนละลักษณะการใช้งานกันแต่เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน
ครับผม
แต่ถูกจูนมาต่างกันเพื่อให้เหมาะกับ on road และ off road
อ๋อทางนี้ก็คือสายลุยป่าไปเลย
อ่า สายลุยป่า ลุยได้ทุกที่ครับล้อหน้า
ครับผมครับ
ยี่สิบเอ็ด ยางหนามนะครับผม ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นตัว
โอ้โห
A ด้วยครับ ก็คือถังน้ำมันใหญ่กว่า มาพร้อมกับ
ครับ
crash bar นะครับ แล้วก็ชิวหน้าปรับระดับได้นะครับแล้วก็มี rack ท้ายให้ด้วยนะครับ
ครับผมครับ เขามาระดับได้ด้วย
เผื่อ เผื่อติดตั้งอุปกรณ์นะครับผมนะฮะ
ฮะเผื่อใส่ปี๊บ ครับ
มาดูทางนี้ครับ ตัวนี้ก็ จี เอส เอ อีกหนึ่งสีนะครับผม เป็นสี เอช พี นะครับของ บี เอ็มดับเบิลยู
หอ
นะครับ ก็เรียกว่าเป็นสีประจำของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นแหละ
ครับ
อ่า
ผมก็
นะครับ
อันนี้ก็สวยนะเหมือนเป็นตัว เอช พี ไปเลยอะพี่
ใช่ใช่ใช่นะครับ
สวยสวย
ตอนนี้ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับไม่ต้อง
ฮะโหดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วย
ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยครับ อ่า อันนี้เจ้าตัวเล็กของเรานะครับ จีสามศูนย์
ครับ
อาร์ Naked Bike นะครับ แล้วก็ จี สามหนึ่งศูนย์ จี เอส
ฮะโอ้โห
ทรง Devenger นะครับ
โอ้โหทำเป็นตัวเล็กขึ้นมาเนาะ
ใช่ใช่ทำเป็นตัวเล็กขึ้นมาฮะ ก็น้ำหนักเบาควบคุมง่าย ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ราคาถูกมาก
ครับ
นะครับ ตอนนี้ใช่ถูกมาก
ถูกมากเลยฮะ
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับผม บำรุงรักษาฟรีอีกสามปี แล้วก็มีส่วนลดให้อีก
ครับ
นะครับผม สุดยอดมากนะครับ
โอ้โหโอ้โห
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่หายากนะครับ อยู่ถัดจากเจ้า จี สามศูนย์ จี เอสนะครับ
ครับ
นี่คือ
โอ้โห
ที่สุดแล้วของ อาร์ ไนน์ ที นะครับ เราเรียกว่า อาร์ ไนน์ ที Option เจ็ดหนึ่งเก้า หรือ เจ็ดหนึ่งเก้า
ครับอ่าฮะเจ็ดหนึ่งเก้าคืออะไรพี่
นะครับผมตัว เจ็ดหนึ่งเก้า จริงๆเนี่ยมันมีประวัติ ก็คือสมัยก่อนเนี่ยราชวงศ์ของทางยุโรปเนี่ยเขาชอบอาร์
ครับผม
ไนน์ ที รถรถคลาสสิกมากนะครับ
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยเขาอยากจะได้ชุดแต่งเหมือนฝาครอบเครื่องพวกนี้ครับ
ครับผมครับ
ฝาครอบเครื่องพวกเนี้ยอ่า
อ๋อนี่คือชุดแต่งใช่ไหมพี่
ชุดแต่งเหมือนฝาครอบเครื่องพวกเนี้ย มือเบรกมือคลัตช์ที่ครอบเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผมครับ
สั่งทำเป็นทองคำแท้ทั้งหมด
ฮะโห
ราชวงศ์นะฮะราชวงศ์
สมัยนั้นใช่ไหม
ในเมื่อประมาณเกือบเกือบสิบปีที่แล้ว
ครับ
นะครับ เสร็จทีนี้เนี่ยเราเลยเรียกรหัส part นั้นว่า เจ็ดหนึ่งเก้า หรือว่า เจ็ดหนึ่งเก้า นั่นทำให้เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเนี่ยผลิตออกมาหลาย
อ๋อ
ๆ ตัว
ครับ
เพื่อจะแต่ง อาร์ ไนน์ ที โดยเฉพาะ เราเลยใช้ชื่อว่า Option เจ็ดหนึ่งเก้า หรือ เจ็ดหนึ่งเก้า
ครับ
นะครับผม ตัวนี้ Upside Down นะครับผมโช้คหน้า Upside Down แต่ง Option เจ็ดหนึ่งเก้า เกือบทั้งคัน เกียร์โยงก็มีนะครับผมมีตุดมดด้วยอ่า
ฮะคันนี้ก็ยังมีเกียร์ยงด้วย
มีเกียร์โยงด้วย
เอ้ยเดี๋ยวนะพี่โอมรู้สึกตัวนี้จะเป็นเพลาใช่ไหม
เป็นเพลาครับ คือตรงนี้บ็อกเซอร์เหมือนกันนะครับผม
อ๋อ ครับ
เหมือนตัว จี เอส หรือตัว อาร์ ไนน์ อาร์ สิบแปด เลย
อ่าฮะครับผมครับ
นะครับผมแต่เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี Air Cool แต่ไม่ร้อนนะ แล้วก็ใช้ระบบเพลาด้วย
อ๋อเป็นคู ครับผมครับ
นะครับผม อ่า เบรก Brembo หน้าหลังครับ
ครับผมเอาอย่างพี่แล้วมันมีพักเท้านี่แสดงว่าไอ้ตุ่นมดถอดออกได้
ถอดออกได้เป็นเบาะนั่งคนซ้อนได้ครับ อ่า
อ๋อ ก็สวยขึ้นมาอีกเนาะ
อ่า
แต่ดูแบบมันดูเด่นเลยนะคือแบบมาสะดุดตาเลยอะ
ใช่ เอาสีมันจี๊ดจ๊าดมากครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่คนมุงๆอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น เอส พัน R เรานี่เองนะครับ แต่ว่าเป็นสีที่เคยเปิดตัวมาแล้วนะครับ ก็คือสีเทา
อ๋อ
Hockenheim Silver Metallic
ครับผมครับ
นะครับ แล้วก็สีแดงที่เราเปิดตัวกันเวอร์ชันแรกตอนต้นปี
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับผม ก็ยังขายดิบขายดีอยู่ณปัจจุบันนี้
ขายดีเหมือนเดิมนะ
อ่า มีคนให้สนใจเยอะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เพิ่งเปิดตัวตอนประมาณไตรมาสแรก ไตรมาสที่สองนะครับของปีนี้ก็คือ เอฟ เก้าร้อยอาร์
ครับผม
นะครับหลายคนรู้เฮ้ยมัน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 ใหม่นะ
อ๋อ
แล้วก็เทคโนโลยีมันดีมากนะครับผมบอกเลยว่าสุดในรุ่นนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอ่าราคาถ้าตัว
นี่นะ
ห้าแสนสองหมื่น ครับผม
ฮะไม่แพงนะ
ห้าแสน ไม่แพงจอ ที เอฟ ที อ่าไฟหน้านะครับ ไฟหน้าแบบว่าเลี้ยวได้ตามตามองศามันจะมีเปิดไฟข้างมาเวลาเราเลี้ยวนะครับผม traction control เอ
อ๋อมันจะมีติดไฟข้างด้วย
บี เอส Pro โช้คไฟฟ้าระบบ keyless ทั้งคัน
โอ้โหให้ครบเลย
ให้ครบเลยทุกอย่างเลยนะครับ
ฮะมาดูข้างหน้าพี่
อ่าไปดูข้างหน้า
เฮ้ยแต่หน้าล้ำอยู่นะ
ล้ำนี่
โอ้โห
<coughs> โช้คไฟฟ้า keyless ทั้งคัน
สวยมากพี่
อ่า traction control riding mode อะไรมาครบทุกอย่างครับ
ครับผม มีทุกอย่างเลย
อ่าแล้วอีกตัวหนึ่งนะฮะ เครื่องยนต์เดียวกันกับ เอฟ เก้าร้อย อาร์ ก็คือทัวซิ่งครับตัวนี้
ครับ
เขาเรียก touring แบบซิ่งก็คือทัวซิ่ง
หอโทลิงซิง
ทัวซิ่ง
โทลิงซิง
ก็คือ เอฟ เก้าร้อย เอ็กซ์ อาร์
ครับ
อ่าใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับ เอฟ เก้าร้อย อาร์ ครับ เครื่องยนต์เก้าร้อย
อ่าฮะ
ซีซี ครับ แต่ทำเป็นทัวซิ่งขึ้นมานะครับผมอุปกรณ์ก็ครบครันเช่นกันครับแถม
หอครับ อันนี้แสดงแสดงว่ามันเก่งเรื่องทางไอ้นี่ทางเรียบใช่ไหม
ฮะ ทางเรียบครับ ทางเรียบครับ Quick Shift Up Down ก็มีให้นะครับ เหมือนตัว เอฟ เก้าร้อยอาร์
หอมีชีอัพดาวด้วย
อ่า Quick Shift Up Down keyless ทั้งคัน Traction Control เอ บี เอส มาครบ แถมตัวนี้มี Cruise Control ให้ด้วยเหมือน อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
ฮะ
จีเอส
หอมี cruise control ด้วย
มี Cruise Control ด้วยครับนะตัวนี้ครับ
นี่นะงั้นเดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนนะ
ห้าแสนห้าหมื่น เอง
โอ้
ราคาหน้าครบ
ฮะหอนี่นะ cruise control ครับ
อ่า ใช่ครับ Cruise Control ครับ ราคาหน้าครบครับ
ก็แต่รู้สึกว่าพอรถโมเดลใหม่นี่แบบจะเป็นดิจิตอลหมดแล้วเนอะหน้าจออ่ะ
หน้าจอเป็นดิจิตอลหมดเลยครับ
อ๋อครับก็ดูล้ำแบบ
นี่ดูบรรยากาศคนครับ
เนาะ
ให้ความสนใจ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่า เอส วัน ธรรมดา
ฮะ
นะครับอ่า
หล่อพระเอกหล่ออะ
เฮ้กหล่อครับ ผมก็วางรถไว้สองฝั่งเลยครับ
ครับเหรอหอนี่ไม่ต้องมุงกันเยอะใช่ไหม
อืม ใช่ ไม่ต้องมุงกันเยอะ จัดในบูธที่ถึง สี่ คันครับ ท่านใดที่สนใจก็เข้ามาเอ่อรับชมมานั่งคล่อมดู
โอ้โห
feel ได้อะไรได้ ถ่ายรูปสวยๆได้ครับอ่า
ก็ ฝากพี่โอหน่อยพี่
ได้ครับ ก็เราที่บูธ Millennium Auto นะครับ ในงานเอ่อ Motor Expo เมืองทองธานีครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ เข้ามาเอ่อทั้งจิบกาแฟนะครับ กินขนมนะครับ พร้อมชมรถสวยๆนะครับ เรามีที่ปรึกษาขายอ่าฝ่ายขายนะครับ คอยให้ข้อมูลท่านอยู่แล้วครับ ยังไงรบกวน Millennium Auto ด้วยนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ หนึ่งสองแปดหก ครับ
ฮะ
ขอบคุณครับ
อ่ะแล้วงี้ถ้าใครที่แบบพลาดงานเนี้ยแล้วแบบว่าจะไปดูรถเงี้ยดูได้ที่ไหน
อ่าโอเค ทางกรุงเทพเรามีอยู่ สาม สาขานะครับผมสำนักงานใหญ่อยู่อยู่ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ เข้ามานั่งชิมกาแฟกันได้นะครับผมแล้วก็มีสาขาที่ห้างครับที่ไอคอนกับพารากอนด้วยเช่นกันนะครับ แล้วเราก็ยังมีต่างจังหวัดครับ มีหาดใหญ่นะครับ แล้วก็ภูเก็ตที่อยู่ทางใต้ แล้วก็ทางภาคอีสานเรามีอุบลราชธานีด้วยครับอ่า
โอเคครับก็ขอบพี่โอมากครับ
ขอบคุณมากครับยินดีครับแล้วเจอกันครับโอเคครับ
ครับไว้เจอกันพี่ ครับ โอเคก็ฝากเพียงนี้นะใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมก็นี่ก็เป็นบรรยากาศงานคร่าวๆนะนี่โอ้โหสุดยอดไปครับผมโอเคเดี๋ยวขอไปบูธอื่นก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ